ค่ะขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะ ก็แล้วก็มี คำที่อวยพรแล้วกัน 1 2 3เก่งจุงเบย
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่เรียนจบด้วยนะคะ ขอให้ได้งานทำไวๆค่ะ
ค่ะ ขอให้พี่บัณฑิตใหม่ประสบความสำเร็จในชีวิต การงานที่ดี มีงานทำเยอะๆ เงินดีๆนะคะ
ค่ะก็สำหรับบัณฑิตใหม่ในปีนี้นะคะ ก็ขอให้มีงานการที่ดีนะคะทำอะไรก็ ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่จะพบเจอต่อไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้บัณฑิตใหม่เนี่ย มีความเข้มแข็งอดทน แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ๆนะคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้โชคดี มีเงินเยอะๆแล้วก็ได้งานดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่สโมคาเฟ่นะคะสโมคาเฟ่ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนค่ะ ที่กำลังจะจบในปีนี้ ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆร่ำรวย แล้วก็ได้งานดีๆทำเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นล้านเลย
ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตใหม่ที่จบด้วยนะครับ พี่สุดยอดมาก ก็ขอให้พี่มีงานทำดีๆประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
สวัสดีครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ บัณฑิตใหม่ที่จบในปีนี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกคนนะครับร่ำรวยแล้วก็กลับมาเยี่ยมแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอให้บัณฑิตทุกท่านนะคะ ยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยที่สำเร็จการศึกษา ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ จบแล้วสิ
ครับสามคำนะครับ สามคำ
สามคำอะไรดีอ่ะ
อะไรดี
เด็กพระจอม
เด็กพระจอมจงเจริญครับ โอเคครับ
ยอดมากค่ะ
งานมาไวค่ะ ยินดีค่ะ เก่งจุงเบยค่ะ น่ารักอ่ะ
แล้วก็สามคำที่อยากฝากให้พี่บัณฑิตใหม่แล้วก็คือเฟี้ยวจุงเบย ขอให้พี่ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะสามคำนะคะ ก็ให้โชคดีค่ะ
สามคำค่ะ
จบกันเร็วเร็ว
ขอสามคำพี่ บัณฑิตใหม่ครับสามคำครับ
สามคำให้รุ่นพี่นะครับ พี่โคตรเจ๋งครับ
จบแล้วสิ
สุดยอดมากค่ะ
ได้ได้
ต้องพูดทั้งสองคนใช่ไหม
ใช่ พอยินดีเสร็จก็พูดสอง
ไม่
โอเคอะค่ะ
3 2 1คิว
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
Oh my lovely baby, come and please be mine. Don't let me wait, so I want you always say. Please give it a try, that I won't make you cry.